สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง จาก Sudio นะครับ รุ่น E2 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นนี้ก็เรียกว่าเป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีดีไซน์ที่สวยแล้วก็คุณสมบัติครบนะครับ มีระบบ ANC ด้วย Noise Cancelling ก็มีมาให้ไมโครโฟนก็ตัดเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้น กับราคาไม่บอกดีกว่า ให้คุณดูคลิปดีกว่าว่าหูฟังตัวนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วไปเฉลยกันท้ายคลิปกันครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องหูฟังจาก Sudio กันดีกว่านะครับ แน่นอนว่า เอาละครับ ตอนนี้เรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ กับหูฟัง Sudio รุ่น E2 นะครับ ก็แน่นอนว่าการสั่งนะครับ ก็มาจากทางออนไลน์เช่นเคย แล้วก็แน่นอนว่าตัวซีลนั้นก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็รักโลกนะครับ เป็นกระดาษไขนะฮะ เนี่ยเราสามารถแกะออกมาปุ๊บ อาจจะแกะแล้วดูรุนแรงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสมมติใครลอกเทปออกก็สามารถลอกออกได้เลยนะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นี่คือหูฟัง Sudio E2 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหูฟังตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพเสียงเป็นแบบไดแอดด้วย โอ้โห แล้วก็มีเคสแบบนี้ครับ หน้าตาดูดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะ มันสามารถใช้งานได้ข้างละ ห้าจุดห้า ชั่วโมงนะครับ Total ได้สูงสุด สามสิบ ชั่วโมง กันน้ำแบบ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ มีไมโครโฟนแบบคู่นะครับ พร้อมกับ Vivid Voice Technology นะครับ มี Active Noise Cancelling ด้วย โห เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูราคากันตอนท้ายเลยนะฮะ แต่ถ้าใครอยากดูตอนราคานะครับ ก็กดไปดู description ได้ก่อนนะครับ นอกจากนี้นะครับ Sudio นั้นก็จะให้ถุงนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ โอ้ น่ารักเลย ก็คือเป็นแบรนด์สวีเดนเนี่ยก็จะมีของแบบนี้มาให้นะครับ ส่วนแผ่นนี้นะครับ มันคือ wireless pad นะครับ ซึ่งรองรับการชาร์จตั้งแต่รุ่น S นะฮะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ และที่สำคัญจะบอกว่า E2 เนี่ยรองรับ wireless charge ด้วยนะ มันรองรับได้สูงสุดถึง เก้า วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวในส่วนของการชาร์จไฟกันอีกทีหนึ่งกับแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น Type C ด้วย ทีนี้เราจะมา แกะกล่องทีละอันกันนะครับ เราจะไม่แกะกล่องไอตัวเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยแกะตอนจะรีวิวช่วงท้ายนะครับ ในวิธีการแกะก็คือมันจะมีข้างซ้ายและข้างขวานะครับ เราสามารถที่จะลอกเทปนะครับ ออกได้เลยนะฮะ หรือถ้าใครมีคัตเตอร์ก็สามารถกรีดได้เลยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ตอนนี้เรากรีดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดจากข้างบนนี้แล้วก็ผลักมันลงมาได้เลยนะครับ อย่างง่ายดาย แต่ว่าวัสดุนั้นเขาบอกว่าเอออาจจะดู แข็งนิดนึงนะฮะ เป็นธรรมดา เมื่อเราดึงลงมาเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะเจอเทปอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้คัตเตอร์นั้นกรีดได้แบบนี้นะฮะ แน่นอนว่าพอเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นหูฟังสีเทานะครับ ซึ่ง Sudio E2 นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ แต่ว่าผมเลือกสีนี้เพราะว่าส่วนตัวคือดูชอบแล้วนะครับ ก็จะมีสีครีม สี เขียว แล้วก็สีนี้ครับ ซึ่งสีเขียวนั้นก็จะคล้ายกับรุ่นที่แล้วนะครับ ที่ได้รีวิวไปนะฮะ จุดเด่นนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะเปิดตรงนี้นะครับ เพื่อเอากระดาษออก แล้วหลังจากนั้นคือแบตเตอรี่จะเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าตัวหูฟังเองนะครับ ก็จะมีขั้วตรงนี้นะครับ อย่าลืมเอาออกนะครับ ตรงนี้ ให้ดูงี้นะครับ อย่าลืมเอาออกนะครับ เพราะไม่เอาออกมันจะไม่ชาร์จไฟนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ แกะเข้ามาข้างในก่อน ear tip นะครับ ก็คือ เป็น ที่ใส่หูฟังธรรมดานะครับ ก็คือเป็นหูฟังนั่นแหละ เป็นตัวจุกต่างๆที่คุณสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่ง ทาง Sudio ก็จัดมาให้แบบครบเลยทั้ง เอ็กซ์ แอล แอล S แล้วก็ เอ็กซ์ เอส นะครับ โดยข้างที่ใส่อยู่เป็นไซส์กลางนะครับ ไซส์ M นะครับ อันนี้เราก็ใส่กลับไปก่อนนะครับ เรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะฮะ ต่อมาก็คือ charging cable นะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C เนื่องจากว่าราคามันไม่ได้สูงมากมายนักนะครับ ยู เอส บี Type C ที่ให้มาก็จะไม่ได้ ยาวอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรอยู่ในเนี้ย นี่ เฮ้ย มันดูดีนะ แต่ว่าผมขอแกะด้านหนึ่งดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ออกนะฮะ มันน่าจะไปออกด้านหนึ่ง เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ไซส์เดียวกับเครื่องก็คือสีเทานะฮะ สีเทาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันที่อยู่ข้างในนี้นะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดด้วยนะฮะ เขาก็เลยให้ผ้าทำความสะอาดหูฟังมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นผ้าผืนเล็กที่สามารถ ใช้งานได้ง่ายนะ แต่ว่า นิ้วเราเข้าไปมันอาจจะออกด้านหนึ่งนะฮะ แต่ว่าจากที่จับตอนนี้นะครับ คือคุณภาพผ้าค่อนข้างดี นี่เนี่ยครับ มันให้ผ้ามาแล้วก็มีการบอกเรื่องของ ว่า อย่าลืม register นะ คุณจะได้รับประกันเพิ่มอีก สาม เดือนนะครับ คือถ้าใครใช้ Sudio แล้วมีปัญหาเนี่ย แนะนำว่าให้อีเมลไปในเว็บไซต์ของ Sudio นะครับ เพื่อติดต่อในเรื่องของการเคลมนะครับ หรือว่าถ้าซื้อในตัวแทนของ dealer ในประเทศไทยก็สามารถที่จะติดต่อเคลมได้ เช่น Power Buy เป็นต้นนะฮะ ก็ตอนนี้คือ Sudio นั้นก็ประกันเป็นแบบ worldwide นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหูฟังจากแบรนด์ยุโรปนะครับ ก็คือแบรนด์ สวีเดนนั่นเองครับ และนี่ครับคือภายในกล่องทั้งหมดของ Sudio ครับ ก่อนที่เราจะไปดูถึงรูปร่างหน้าตานะครับ เรามาพูดถึงคู่มือกันก่อนนะครับ ที่หลายคนนั้นไม่อ่านกันเลยนะฮะ ก็แน่นอนว่ามันก็จะมีบอกเรื่องของอุปกรณ์ในกล่องนะครับ แล้วก็การบอกสัญญาณว่า มันเชื่อมต่ออย่างไรนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการสั่งงานนะครับ อย่างเช่น ด้านตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่มนะครับ ก็คือสามารถสัมผัสได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดระบบ Diag ได้ เปิดปิดระบบ Noise Cancelling นะครับ Active Noise Cancelling ก็คือการแตะเฉยๆนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ แตะรับสายวางสาย แตะเพื่อจะโทรออกอะไรอย่างนี้ได้นะครับ หรือสั่ง voice assistant ได้ มีเรื่องของการเปลี่ยนจุกและคู่มือต่างๆเนี่ยสามารถบอกได้หมดนะครับ ก็ถ้ามีไฟนะครับขึ้นก็คือไฟเต็ม แต่ว่าถ้าไม่มีไฟนี่คือศูนย์นะครับ ไฟค้างก็คือ เก้าสิบเก้า นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของ ปริมาณแบตเตอรี่อีก นะครับ แต่ละข้างเลย on off ของหูฟังนะครับ แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ที่สำคัญนะครับคืออันนี้ครับคือหน้านี้ หน้านี้จะบอกถึงเรื่องของการติดต่อศูนย์บริการ เราสามารถที่จะพิมพ์หา ดับเบิลยู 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 ดอท sudio ดอท คอม สแลช เฮลท์เซ็นเตอร์ นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยครับ สำหรับตัวหูฟัง Sudio E ทู นะครับ ก็แน่นอนว่ารูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ วัสดุดีจับแล้วดูเป็นยางกำลังดีนะฮะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับ pairing นะครับ แล้วก็ชาร์จไฟด้วย ยู เอส บี Type C ตัวนี้รองรับ Wireless Charge ด้วยนะ โอ้ ถือว่าเด็ดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าให้แท่นชาร์จมาด้วย ไฟข้างหน้าบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ เปิดฝาออกมา ข้างในก็จะมีตัวหูฟังนะครับ เนี่ยครับคือพร้อม pairing แล้ว มันก็จะเริ่มพูดนะครับ โดยตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีจุกนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังนั้นมีไมโครโฟนมาให้นะครับ หนึ่งจุด มีจุดข้างล่าง และมี ด้านหลังนะครับ ตรงนี้คือไฟสถานะนะครับ อย่างเช่นตรงนี้คือ pairing อยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นการ touch นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ touch สั่งงานได้โดยไม่ต้องพึ่งพาแอปพลิเคชันครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหูฟังหนึ่งที่ใช้งานได้ง่ายนะ สำหรับในการ pairing ครั้งแรกนะครับ เราก็คือเข้าไปที่ Bluetooth ครับ กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มันค้นหาปุ๊บ เจอคำว่า Sudio E ทู นะครับ ก็คือที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับ แตะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะขึ้นว่าให้ pairing นะครับ กด pairing ครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว มันก็ pairing เรียบร้อยนะครับ ตัวหูฟังก็จะพูดว่า connected นะครับ จากนั้นมันทำอะไรได้บ้าง คือมันทำได้แบบนี้ครับ คือ หนึ่ง เป็นเรื่องของ call กับ audio ก็คือการฟังเพลงแล้วก็การโทรนะครับ เราสามารถเลือก ตัว audio device ว่าเป็นแบบไหนก็ได้ เป็น headphone speaker หรืออะไรพวกนี้ ซึ่ง มัน จะมีความเหมาะสมนะครับ อันนี้คือเป็น Android สิบสอง ก็เลยจะมีการเลือกได้ สามารถเปลี่ยนชื่อได้ disconnect แล้วก็ unpair ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะ จบแค่นี้สำหรับการ pairing นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังในเรื่องของคุณภาพเสียงกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่เสียเวลา เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของการสวมใส่ของหูฟังรุ่นนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามันใส่ยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องดึงมันออกมาแบบนี้นะครับ โดยหูฟังข้างนี้นะครับ มันคือข้างขวานะครับ วิธีการใส่ง่ายมากครับ ก็ใส่เหมือนหูฟัง in-ear ทั่วไป พอมันขึ้นว่า connected เรียบร้อย แสดงว่าติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็สามารถใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับในการสั่งงานนะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มจากทางด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยมันจะแบ่งออกเป็นแบบนี้ครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราแตะข้างซ้ายค้างไว้สองวินะครับ มันก็จะเป็น มีการทำให้ระบบของ Spatial Audio นะครับที่ไม่จะจับมือกับ Dyad นั้นทำงานนะครับ หรือแต่อีกครั้งหนึ่งก็คือจะจะปิดนั่นเองครับ แล้วก็สามารถที่จะแตะก็คือ หนึ่ง ครั้งนะครับ ไม่ว่าข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเป็นการเล่นเพลงนะครับ แตะ สอง ครั้งคือการ ย้อนกลับสลับข้างซ้ายและเลื่อนไปข้างหน้าสลับข้างขวา แล้วก็สามารถที่จะแตะ สาม ครั้งเป็นการเพิ่มเสียงสำหรับฝั่งขวา แล้วก็ลดเสียงสำหรับฝั่งซ้ายนั่นเองครับ ส่วนทางด้านข้างขวานี้นะครับ ถ้าเราแตะค้างไว้ สอง วินาทีครับ แตะตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการเปิดระบบ noise cancelling นะครับ ซึ่งเสียงที่ได้นะครับ ก็สังเกตว่า มันค่อนข้างที่จะปิดเงียบพอสมควรเลยเมื่อเทียบกับเสียงธรรมดาทั่วไปนะฮะ อันนี้คือเราจะปิดนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ อ่า อันนี้คือให้เสียงภายนอกเข้ามามากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าแตะอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น off นั่นเองครับ ก็คือปิดเสียงรบกวนนั่นเอง Noise cancelling นั้นมีผลต่อแบตเตอรี่ด้วยนะครับ โดยที่เราปิดเนี่ย มันจะใช้งานได้ หกจุดห้า ชั่วโมงต่อข้างนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิดเอาไว้นะครับ มันก็จะเหลือแค่ สี่จุดสี่ ต่อชั่วโมงครับ และด้วย driver นะครับมีขนาดถึง สิบมิลลิเมตรนะครับ ก็คือตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะครับทำให้ Sudio E ทู นั้นน่ะเวลาที่เราฟังเพลงนะครับ ก็จะให้เสียงค่อนข้างเต็มอรรถรสเลยทีเดียวนะครับ การที่มี Spatial Audio นะครับทำให้เสียงนั้นน่ะมันจะออกเป็นแบบนี้นะครับ ก็คืออยู่ทางด้านบนแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเราปิดเนี่ยเสียงก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนหูฟังธรรมดาทั่วไปนะครับ ทั้งตัว Spatial Audio นะครับหรือว่า Diag นั้น แล้วก็ Noise Cancelling อย่างที่บอกไปนะครับ มีผลกับแบตเตอรี่ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณต้องการความคมชัดกับเรื่องของหูฟังมากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของไมโครโฟนกันครับว่าหูฟังตัวนี้นะครับ มีการใช้เทคโนโลยีชื่อว่า Beamforming ด้วยนะครับ ไมโครโฟนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จะอยู่ทางด้านบนอีกหนึ่งจุดนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำนะครับ เพราะว่ามันมี ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ก็ทำให้สามารถที่จะทนน้ำได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ไมโครโฟนนี้ค่อนข้างรอบตัว มันจะให้ผลดีอย่างไรในการใช้คุย พร้อมแล้วไปรับชมคลิป ทดสอบไมโครโฟนกันต่อครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราได้ใช้หูฟังนะครับ Sudio E ทู นะครับ ก็คือหูฟังอันนี้นะครับ ในการอัดเสียงนะครับ โดยที่ตอนนี้คืออยู่ในห้องนะครับ สภาพแวดล้อมก็คือยังเงียบสงบอยู่ อาจจะมีเสียงแอร์บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด YouTube มาอันนึงนะครับ ก็เสียงจะดังประมาณนึงนะฮะ เพื่อเป็นการให้ทดสอบระบบการรบกวนของเสียงนะครับ ว่าถ้าสมมติว่ามันมีเสียงรบกวนออกมานั้นน่ะ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็พูดเลยว่าตอนนี้คือเสียงยังคงมีความชัดโดยทางของผมอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะกว่านั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีกไมโครโฟนตัวหนึ่งที่มีเทคโนโลยีในการลดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีครับ
ส่วนเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ นอกจากจะชาร์จไฟด้วย ยู เอส บี Type C ทางด้านหลังแล้วนะครับ คือตัวมันเนี่ยรองรับ Wireless Charge จนทำให้เขาจะต้องมีการเปิดตัวเจ้าสิ่งนี้นะครับ นั่นคือที่ชาร์จแบบ Wireless นั่นเองครับ โดยข้างในนะครับก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเป็น Type C แล้วนะครับ แล้วก็เจ้าแท่นตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็แปะคำว่า Sudio แบบนี้ พร้อมกับคู่มือการใช้งานนั่นเองครับ วิธีการใช้งานง่ายมากครับ แค่เสียบ ยู เอส บี Type C เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว วิธีการในการวางนะครับ คือเราก็ต้องวางไปแบบนี้นะครับ พอวางในแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่ผมจะให้คุณดูต่อไปนี้นะครับ นั่นคือไฟนะครับ คุณจะเห็นว่าไฟมันจะมีการเรืองแสงอยู่ข้างล่าง นั่นหมายความว่ามันกำลังจะชาร์จไฟนั่นเองครับ มันก็สามารถที่จะวางได้แบบนี้เลยครับ มาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับหูฟัง Sudio นะครับรุ่น E ทู ที่ผมกำลังเก็บเข้าไปในกล่องนะครับหลังจากเพลิดเพลินจากการฟังเพลงมาสักพักหนึ่งก็ขอสรุปกันสั้นๆนะครับกับราคาของมันนะครับก็ สี่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้คือยังไม่รวมกับแคมเปญที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยอธิบายกันอีกทีหนึ่ง โดยหูฟังรุ่นนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการแก้โจทย์ของหูฟังสองรุ่นนั่นก็คือตัวของ ที ทู นะครับ ที่เราเคยได้รีวิวไปก่อนหน้านั้น จะเป็นรูปทรงแบบสีเขียวๆกลมๆมนๆหน่อย แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นของ Neo นั่นเองก็ทำให้มันกำเนิดรุ่นนี้ออกมา ซึ่งเป็นแบรนด์ New และรุ่นใหม่แถมมีสีสันให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ อย่างไรก็ตามใครที่สนใจหูฟังรุ่นนี้ซึ่งมีราคาค่อนข้างถูกแล้วก็ประหยัดแถมประกันนะครับ ก็รองรับถึง สาม ปี สามารถที่จะติดต่อกับทางเว็บไซต์ Sudio ได้เลยนะครับ รวมถึงแชทไลน์นะครับ ก็คือสามารถที่จะคุยได้นะครับ ตามเวลาประเทศไทย ในหลายๆโอกาสนะครับ ก็สามารถที่จะกดดูได้จากลิงก์ข้างล่างนี้ที่ผมแปะเอาไว้นะฮะสำหรับหูฟัง Sudio แล้วก็อย่าลืมว่าใครอยากได้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ ก็ อย่าลืมไปช้อปปิ้งแล้วก็จับจ่ายใช้สอยกับหูฟังดีๆ มีคุณภาพราคาไม่แพงแบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงนี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น Gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้รวมถึงใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive บอกเช่นเคยครับ